สะอาด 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 สว่าง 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 สงบ มีคู่รักคู่หนึ่งที่เรียนไปด้วยรักไปด้วย วันหนึ่งณโรงเรียนหนองตมสุรวิทยาคมพักเที่ยงแล้ว มีคู่รักที่ปรับความเข้าใจไม่ตรงกันเกิดขึ้น เชิญครับ คัดคัดคัดเอาไม้ไปด้วย เอาไม้ไปด้วย เอาไม้สายไปด้วย เออ เอาไม้เอาไม้ผู้หญิงผู้หญิงเอาไป ขอโทษ ลืมนะ นะ เออ เอา จะแสดงอยู่แล้วยังไม่ตกลงกันเหรอให้ตายสิแล้วนี่เอา stand by action
เธอฟังเราก่อน
หยุดพูดหยุดพูดให้มันสักทีได้ไหม
ทำยังไงถึงเธอจะเชื่อเรา
เราเลิกกันเถอะ
หายไปไหนวะ เอาที่เก็บไปได้อ่ะให้